เตี๋ยวเร่อเลอรสนะคะ มีกระเทียมเจียว มีน้ำซุป มีเส้น มีผงกะทิ แล้วก็มีเครื่องปรุง น้ำซุปลงไป นัวๆนะคะ ผงกระเทียมลงไป ตับลงไป เนื้อลงไป โอ้โห เครื่องเน้นๆนะคะวันนี้ เครื่องเน้นๆ ลูกชิ้นลงไป เนื้อสุกแล้วก็ใส่เส้นลงไป ผักเดี๋ยวค่อยใส่ให้เส้นลวกนิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ผัก ได้เต็มหม้อเลยทีนี้ อร่อยจริงๆเด้อเพื่อนๆ ยายไม่ได้โกหกหรอก ใครอยากกินใครอยากลองชิมก็ inbox มาได้เลยนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ลองชิมแล้วก็จะติดใจ อร่อยไม่อร่อยก็ เอฟ ซี ยายสั่งรอบสามมาแล้วนะคะ รอบสามมาแล้ว จากเคยซื้อสิบห่อก็เป็นยี่สิบห่อรอบสามอ่ะ คิดดูอ่ะ อืม นี่ก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว อันนี้ก็คือเครื่องปรุงเขานะคะ จากซื้อสิบห่อเป็นยี่สิบห่อก็แค่นี้แหละไม่พูดมาก เนาะดูน้ำนะ ดูน้ำ โอ้โห โอ้ กระเด็น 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 กระดอน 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 ชามเบอเร่อเลยทีเนี้ย ใส่ลงไป เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โห ยายเติมพริกหน่อยนะคะ เติมพริกหน่อยเสร็จ โอ้โห มา มาเด้อกินกัน นี่นะคะ เสร็จแล้ว ถ่ายรูปหน่อย ช่วย